สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Property ค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้ค่ะมาพบกับไหมแพร ซึ่งวันนี้นะคะไหมแพรจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาชมบ้านเดี่ยวค่ะ พูลวิลล่านะคะ เป็นบ้านเดี่ยวพูลวิลล่าโซนอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะวันนี้ค่ะไหมแพรอยู่ที่โครงการเก้ามรกตเดอะเจมส์ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเขามีพูลวิลล่าทั้งหมด สิบเจ็ด หลังค่ะคุณผู้ชม ทำเลก็ ถือได้ว่าเป็นทำเลทองเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ โครงการนะคะตั้งอยู่ซอยกาดวรุณค่ะ ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ใกล้กับถนนเชียงใหม่หางดงค่ะ เส้น หนึ่งศูนย์แปด แล้วก็ยังใกล้กับถนนวงแหวนรอบสองค่ะ เส้นสมโภชเจ็ดร้อยปีนะคะ แถมยังใกล้กับสนามบินค่ะ ใช้ระยะเวลาเดินทางนะคะ ไปสนามบินเนี่ยเพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะแล้วก็ยังใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกล้อมรอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ เพียงแค่ ห้า กิโลเมตรนะคะ บิ๊กซีหางดงนะคะ เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โลตัสค่ะ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้มากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ แถมยังใกล้กับ ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะ เช่น โรงพยาบาลใกล้หมอค่ะ เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชม ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวาลีค่ะ เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรค่ะ โรงเรียนเซนต์เจมส์นะคะกสินธรค่ะ ตรงนี้เพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ โรงเรียน เอ บี เอส นะคะ โรงเรียนซินเซินค่ะ เพียงแค่ เก้า กิโลเมตรค่ะ และยังใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เพียงแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำเลเนี้ยไหมแพรคัดมาเลยนะคะ แล้ววันนี้เลือกมาแล้วว่า เขาเป็นทำเลที่สวยมากค่ะ แล้วก็ทำเลทองเลยก็เรียกว่าได้นะคะแล้ววันนี้นะคะก็เลยมาอยู่ที่โครงการแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวไหมแพรจะพาไปชมในส่วนของตัวบ้านนะคะ ว่าไทยบ้านของที่เนี่ยนะคะเขามีถึง สี่ แบบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีแบบบ้านชั้นเดียวค่ะ แบบบ้าน สาม ชั้นนะคะ แบบบ้าน สอง ชั้นเนี่ยจะมี สอง แบบนะคะ จะเป็นแบบพลัสนะคะ ไทยใหญ่ และที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ที่วันนี้ไหมแพรจะพาชม จะเป็นไทยเริ่มต้นนะคะ จะเป็นแบบ สอง ชั้นค่ะ ซึ่งสเปคของบ้านหลังนี้นะคะ เขาจะเป็นไทย สี่ ห้องนอนค่ะหกห้องน้ำนะคะ สองครัวค่ะ แล้วก็ สองโรงจอดรถนะคะ หนึ่งห้องแม่บ้านมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไหมแพรเข้าไปรับชมด้านในกันนะคะ ว่าด้านในอ่ะจะสวยและเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนจะตามไปรับชมด้านในนะคะ ไหมแพรฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Kumuang ของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์สวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ แพรพาเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะ เนื้อที่ดินเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ คุณผู้ชม มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว ตั้งแต่ทางเข้าบ้านนะคะ ตัวกำแพงของเขาสูงถึง สาม เมตรเลยค่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้ตรงรั้วแบบนี้นะคะ สวยงามเลยทีเดียว แล้วทางนี้ค่ะเป็นทางเข้าหลักของบ้านนะคะ ประตูรั้วค่ะเป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัตินะคะ เขาติดตั้งมาพร้อมเลยค่ะ โรงจอดรถตรงนี้นะคะ รองรับจอดรถในหลังคานะคะ ได้ถึงสองคันค่ะ พื้นนะคะทำเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะ เขายังมีในส่วนของที่ชาร์จนะคะ รถไฟฟ้านะคะ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวบ้านให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ หลังนี้ที่ไหมแพรพามาชมจะเป็นบ้านเปล่านะคะ เปล่าแต่ว่าเปล่าไม่จริงค่ะเปล่าไม่จริงที่ไหมแพรพูดถึงเป็นยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปชมกันค่ะ เชิญค่ะ โอ้ พอเราเข้ามาในส่วนของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู detail ของบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ ซึ่งหลังนี้ค่ะประตูค่ะ เขาเป็นประตู digital door lock นะคะ ของแบรนด์ Hafele ค่ะ ตัวประตูค่ะ เขาทำมาจากไม้สักนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้สักแท้ ตัวประตูนะคะ บันไดนะคะ ราวจับบันไดจะเป็นไม้สักแท้ พอเข้ามาถึงในส่วนของตัวบ้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซน living area นะคะ โซน living area ตรงนี้ เขาอันนี้จะเป็นบ้านเปล่านะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถ built in นะคะ เป็นในส่วนของ sideboard วางทีวี วางโซฟาเป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีห้องนั่งเล่นยาวมาถึงตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม มีจนถึงสองส่วนเลย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะทานข้าวนะคะ หกที่นั่ง แปดที่นั่งได้ตามความสะดวกเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเขาค่อนข้างกว้างมากๆเลย ถัดมาค่ะ จากโซนของทานข้าวและห้องนั่งเล่นค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในยังเชื่อมต่อกับโซน living area อยู่นะคะ เพื่อที่จะมาในส่วนของครัวค่ะ ครัวของเขาค่ะ เขา built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนที่ไหมแพรบอกว่าบ้านเปล่า แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าสเปคบ้านเขามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เขาติดหัวเตาแก๊สค่ะสองเอ่อขออภัยค่ะ เขาติดหัวเตาไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อม hood ดูดควัน มีตู้อบมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นของแบรนด์ Hafele เช่นกัน แล้วก็ built-in ในส่วนของชั้นเก็บของวางของมาครบเลยตรงนี้ลูกค้าสามารถสั่งตู้เย็นนะคะ มาวางได้เลยนะคะ วัดไซส์ไปได้เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้ด้วยอ่าและที่สำคัญค่ะ เขาติดแอร์มาให้เรียบร้อยทั้งหลังนะคะ คุณผู้ชมค่ะเขาจะมีเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะมีแอร์ตรงส่วนของห้องทานข้าวตรงนี้ แล้วก็จะมีแอร์ฝังนะคะ ในส่วนของโซน จะมีในส่วนของแอร์ฝังสี่ทิศทางสองตัวในส่วนของโซน living area ค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวไหมแพรพาไปชมในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะคะ ห้องนอนชั้นล่างนะคะ จะมีหนึ่งห้องนอนค่ะ ตรงนี้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เขาติดแอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถวางเตียง built-in ตู้เสื้อผ้าตามใจแบบชอบได้เลยนะคะ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว ส่วนในส่วนของห้องน้ำนะคะ ถือว่ากว้างมากค่ะ กว้างขวางเลยถ้าดูจากแขนไหมแพรนี่ก็คือกว้างกลับตัวได้สบายเลย ติดกระจกแบ่งโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อยค่ะ ติดสุขภัณฑ์ของแบรนด์คอตโต้นะคะ ติดกระจกบานใหญ่เต็มฝาผนังมาให้แบบนี้ ติด rain shower มาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำเขาก็จัดเต็มมาให้แล้วทุกห้องนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถัดออกมาจากห้องนอนชั้นล่างค่ะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะเป็นของส่วนของห้องน้ำกลางนะคะ อันนี้ก็จะติดสุขภัณฑ์มาให้ติดกระจกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำกลางค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวไหมแพรพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็หลังบ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปชมชั้นสองกันค่ะ นะคะเขาติดกระจกมาเป็นบานใหญ่ค่ะแต่ข้อสำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาสไลด์พับได้จนสุดแบบนี้เลยนะคะวันไหนมีปาร์ตี้สระว่ายน้ำหรือว่าจะมีขนของนะคะสบายๆเลยค่ะนี่เขาพับได้จนสุดเลยค่ะกว้างมากๆเลยค่ะ เชื่อมมากับโซนตรงนี้นะคะเป็นระเบียงนะคะของสระว่ายน้ำตรงนี้เราก็ยังวางโต๊ะมีปาร์ตี้กันได้สบายเลยนะคะสระว่ายน้ำค่ะตรงนี้กว้าง สี่จุดห้า นะคะยาว สิบ เมตรนะคะลึกเอ่อเป็นสระ slope นะคะลึกเมตรแปดสิบจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ที่สำคัญนะคะโครงการนี้ค่ะเขาเป็นระบบอ่าระบบน้ำแร่นะคะคุณผู้ชม ข้อดีของระบบน้ำแร่ก็คือว่าเขาจะช่วยในเรื่องของคนที่แพ้ง่ายนะคะแพ้คลอรีนแพ้น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ไม่ให้เกิดการระคายเคืองนั่นเองและข้อดีค่ะเขาจะบำบัดนะคะตัวน้ำค่ะเขาจะบำบัดทำความสะอาดตัวเองไปในตัวของเราเป็นสระระบบน้ำล้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของ อ่าสวน กลางบ้านนะคะส่วนหลังบ้านแหละแต่ก็จะเป็นในส่วนของกลางๆนิดนึงนะคะตรงนี้ลูกค้าสามารถวางโต๊ะนั่งเล่นได้นะคะทำจัดสวนได้เลยแต่ถ้าใครมีน้องหมาตรงนี้ก็เป็นที่วิ่งเล่นให้น้องได้สบายๆเลยค่ะ เชิญค่ะถัดมานะคะในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะเป็นในโซนของครัวไทยค่ะถ้าใครมีทำอาหารกลิ่นแรงๆนะคะก็มาทำตรงโซนนี้ได้เลยค่ะซึ่งเขาทำเคาน์เตอร์มาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ติดมีหัวเตาแก๊สมาให้สองหัวด้วยนะคะติดซิงค์ล้างจานมาให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำกลางนะคะ ซึ่งห้องน้ำกลางตรงนี้ค่ะจะเอาไว้เวลาที่ลูกค้าค่ะเอ่อที่เอาไว้เล่นน้ำวันนี้เราวิ่งเอ่อเล่นน้ำไม่ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำในบ้านนะคะก็มาเข้าใช้ห้องน้ำตรงหลังบ้านตรงนี้ได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องตัวเปียกวิ่งผ่านเข้าในบ้านเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องแม่บ้านค่ะ นี่เดี๋ยวพาเข้ามาชมในห้องแม่บ้านค่ะ ห้องแม่บ้านไม่เล็กนะคะใหญ่มากมาพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำส่วนตัวเราก็ติดสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยนะคะก็คือให้แม่บ้านคนสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีห้องแล้วก็ใช้ห้องน้ำส่วนตัวของเขาตรงนี้ไปได้เลยเพื่อไม่ต้องไปใช้ส่วนรวมกับของเรานะคะ หรือบางท่านถ้าไม่มีแม่บ้านก็อาจจะทำเป็นห้องรับรองค่ะเป็นห้องรับรองแขกได้นะคะเวลาเพื่อนมาญาติมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีในส่วนครัวให้พร้อมเลย ถัดมาใกล้ๆกันค่ะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะคะห้องซักล้าง เราเดินให้หมดแล้วนะคะติดก๊อกเดินท่อมาให้เรียบร้อยเลยลูกค้าสามารถเอ่อเอาเครื่องซักผ้ามาวางได้เลยนะคะจะจะเป็นในส่วนถ้าบ้านตัวอย่างค่ะของเราที่ full option เนี่ยจะมีเครื่องซักผ้านะคะเครื่องอบผ้าแล้วก็เครื่องล้างจานค่ะเราเดินไว้ให้หมดเรียบร้อยลูกค้าก็สามารถมาใช้โซนนี้ได้เลยนะคะ ค่ะในส่วนของโซน living area นะคะ ก็จะมองเห็นในส่วนของสวนหน้าบ้านนะคะ ส่วนหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะปลูกหญ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ และนอกจากประตูเข้าหลักนะคะ ก็จะมีในส่วนของประตูใหญ่นะคะ ที่เป็นบานสไลด์สองบานแบบนี้นะคะ เปิดปิดได้ แต่ขออนุญาตไม่ได้เปิดแล้วพาเดินออกไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่ถ่ายรีวิวนี้ฝนตกพอดีค่ะคุณผู้ชม แต่ใจค่ะคือบ้านมันสวยมากๆนะคะทำเลดีมากก็เลยอยากจะมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะกระจกค่ะเป็นบานสไลด์เนี่ยที่สำคัญนะคะ หลังนี้ค่ะกระจกเขาเป็นแบบกึ่งนิรภัยนะคะ เวลามีการกระแทกนะคะ มาโดนแรงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้แตกแบบเพร่งทั้งบานนะคะ คุณผู้ชมเขาจะแตกเป็นจุดค่ะ จะป้องกันอันตรายเวลาแตกใส่ตัวคนด้วยนะคะเหมือนกับกระจกรถยนต์นะคะ ตัวนี้ค่ะ พอถัดตรงนี้นะคะ เชื่อมมีบันไดนะคะ เดินไปสวนหน้าบ้านแล้วก็ยังสามารถเดินได้รอบบ้านด้วยนะคะ เขาปูหินมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะ เขาจะเดินได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ บริเวณข้างบ้านยังเหลือๆเลยนะคะ ยังเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าหลังใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ขึ้นไปชมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้แค่ชั้นล่างที่ไหมแพรบอกว่าบ้านเปล่าแต่เปล่าไม่จริง ทำไมไหมแพรถึงบอกว่าเปล่าไม่จริง เพราะว่าเขาอะค่ะ มาพร้อมกับ แถมแอร์นะคะ เขาติดแอร์มาให้ทั้งหลังทุกห้องนอนนะคะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ติดกล้องวงจรปิดมาให้นะคะ เป็นระบบ smart home นะคะ เปิดปิดไฟนะคะ ผ่านมือถือได้เลยนะคะ แล้วตัวของหญ้าค่ะ ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าเนี่ยเขาติดสปริงเกอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดสปริงเกอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ การดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถตั้งเวลาเองได้ด้วยนะคะ แถมหลังเอ่อหลังนี้นะคะ โครงการนี้เขาเป็นระบบ boiler ทั้งหลังด้วยค่ะคุณผู้ชม ระบบ boiler ข้อดีคือยังไง ค่ะ ในส่วนของสวนนะคะ เราติดสปริงเกอร์มาให้รอบบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งง่ายต่อการดูแลมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถตั้งเวลาเองได้นะคะ ว่าวันนี้นะคะหน้าร้อนเราอยากให้รดน้ำสองเวลาเราก็ตั้งได้เลย หน้าฝนเรางดในการให้เขารดน้ำเราก็ตั้งได้ หรือว่าจะให้รดแค่วันละครั้งเราก็ตั้งได้เลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยเขาจะเต็มมาให้เลย เดี๋ยวไหมแพรทวนฟังก์ชันของบ้านหลังนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเปล่าค่ะ แต่เปล่าแบบไหนนั้นที่ไหมแพรบอกว่าเปล่าไม่จริงใช่ไหมหนึ่งนะคะเขาแถมแอร์นะคะ ติดตั้งแอร์มาให้ทั้งหลังนะคะ ทุกห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ แล้วก็แถมมาพร้อมกับติดกล้อง ซี ซี เอ่อติดกล้องวงจรปิดนะคะ ซี ซี ที วี เนี่ยมาให้รอบบ้านถึงหกตัวค่ะ ประตูรั้วนะคะ เราติดตั้งเป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยค่ะ ประตูบ้านประตูห้องนอนทุกประตูห้องนะคะ เราใช้เป็นประตู digital door lock ค่ะคุณผู้ชม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ หลังนี้นะคะเขาติดโซลาร์เซลล์มาให้ด้วยค่ะ หลังนี้ติดโซลาร์เซลล์ สิบ กิโลวัตต์นะคะ เป็นของแบรนด์หัวเว่ย อันนี้ติดมาพร้อมกับบ้านให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้าน เราตอกเสาเข็มลึกถึง เจ็ด เมตรเลยค่ะ ตัวกำแพงบ้านเนี่ยค่ะ เราทำเป็น double wall นะคะ ไม่ใช่ single wall หลังนี้จะค่อนข้างคงทนแข็งแรงนะคะ มาพร้อมกับติดวอลเปเปอร์ทับให้อีกทั้งหลังเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็น เป็นยังไงบ้างคะ ฟังก์ชันบ้านแบบแน่นมากๆเลยค่ะ อันนี้แค่ในส่วนของชั้นล่างนะคะ ที่วันนี้ไหมแพรพาชม เดี๋ยวไหมแพรจะพาไปชมด้านบนอีก สาม ห้องนอนค่ะ ซึ่งหลังนี้เขามี สี่ ห้องนอนนะคะ หก ห้องน้ำมา เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปชั้นบน เดี๋ยวพาแวะห้องนี้นิดนึงค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ รวมไปถึงเป็นห้องที่เป็นตู้ควบคุมนะคะ ของของที่บ้านนี้เลยนะคะ ตู้ควบคุมแผงไฟอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เขาติด Wi-Fi มาให้ด้วยนะคะ ส่วนตัว Wi-Fi ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าลูกค้ามีอยู่แล้วก็สามารถแจ้งออกได้ แต่ถ้าใครไม่มีเราก็ติด Wi-Fi มาให้เรียบร้อยเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของชั้นสองค่ะ ตรงนี้ค่ะที่ไหมแพรบอกค่ะว่า เราเอ่อราวจับนะคะ ตัวบันไดเขาทำมาจากไม้สักแท้นะคะ หลังนี้ค่ะ นี่พอขึ้นมาค่ะ ตัวพื้น ตัวพื้นเนี่ยเขาปูด้วยกระเบื้องยางนะคะ เป็นระบบคลิกล็อก ซึ่งจะคงทนแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย เดี๋ยวชั้นบนเนี่ยจะมีห้อง master แล้วก็ห้องรองอีกสองห้อง เดี๋ยวไหมแพรพาไปชมห้องรองก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องรองนะคะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะคุณผู้ชม นี่ค่ะเหมือนที่แจ้งว่าประตูเขาเป็นประตู digital door lock ให้ทุกห้องนะคะ ก็จะเป็นในส่วนนี้ติดแอร์มาให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้ลูกค้าก็สามารถวางเตียง built-in ตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะ แถมมีระเบียงให้ส่วนตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอาจจะไม่ได้เปิดออกไปที่ระเบียงให้พอดีว่าตอนที่ถ่ายรีวิวอยู่ฝนตกค่ะคุณผู้ชม มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำค่ะวันนี้ นี่นะคะก็จะมี ระเบียงส่วนตัวมองเห็นวิวหน้าบ้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมองเห็น วิวในส่วนของโซน living area กลางบ้านของเรานะคะ ถัดมาค่ะ อ๋อ มีห้องน้ำด้วยนะคะ โอเค ตรงนี้ก็ติดมาให้ทุกห้องเหมือนกันนะคะ ติดสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์คอตโต้ ติด rain shower นะคะ ติดกระจกแบ่งโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนห้องรองเหมือนกันแต่ใหญ่ออกมาอีก ใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นะคะ เป็นยังไงคะ กว้างขวางเลยค่ะ ใหญ่ของจริงค่ะ ติดแอร์ฝังสี่ทิศทางมาให้เรียบร้อยค่ะ ทุกห้องค่ะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ติดทุกอย่างเหมือนกันที่ไหมแพรแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีระเบียงส่วนตัว ชั้นบนทุกห้องมีระเบียงส่วนตัวนะคะ จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำของบ้านเรานะคะ ห้องนี้จะเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เห็นวิวในส่วนของโซน living area ค่ะ แล้วก็หลังนี้นะคะเป็นระบบ smart home นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดสั่งเปิดแอร์เปิดไฟก่อนที่จะขึ้นมาบนบ้านได้เลยนะคะ สั่งผ่านแอปมือถือได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนนั่งเล่นนะคะ ในส่วนของชั้นบนก่อนจะไปห้อง master นะคะ ตรงนี้ลูกค้าวางโซฟาวางโต๊ะนะคะ เราเดินมาให้เผื่อว่าติดตั้งทีวีไว้เป็นตรงนี้ค่ะ เป็นโซนนั่งเล่นดูทีวีตรงนี้ก็ยังได้ด้วยนะคะ มาค่ะถัดมา อันนี้จะเป็นห้อง master ค่ะ ห้อง master จะค่อนข้างใหญ่นะคะ ตรงนี้เราทำเป็นสัดส่วนไว้ให้ค่ะ ลูกค้าสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีอ่างจากุชี่ด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโซน rain shower นะคะ อันนี้ก็สามารถอาบได้ แล้วก็จะมีอ่างจากุชี่ส่วนตัวสำหรับห้อง master เลยค่ะ วันนี้ก็เหนื่อยๆงานกลับมาก็นอนแช่สบายๆเลยค่ะ อย่างที่ไหมแพรแจ้งค่ะว่าหลังนี้เป็นระบบ boiler นะคะ ซึ่ง boiler เนี่ยเป็นระบบทำน้ำร้อนนะคะ ทั้งหลังเลย ไม่ว่าจะทำเวลาเราใช้ค่ะ ก็จะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทุกห้องเลยนะคะ รวมไปถึงครัวเราก็จะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นเพราะเป็นทั้งหลังเลย ข้อดีของระบบ boiler ค่ะ ก็คือเขาจะค่อนข้างเสถียรนะคะ และมีอายุในการใช้งานระยะยาวนะคะ แต่ข้อเสียมีไหมมีค่ะ อย่างเช่นถ้าหากว่าวันนี้ หม้อ มีการชำรุดนะคะ หรือว่าเสียทั้งหลังก็คือจะเป็นจะไม่มีน้ำร้อนใช้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำเย็นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอายุการใช้งานเขาค่อนข้างนานค่ะ ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนห้องนอนนะคะ ติดแอร์ฝังสี่ทิศทางมาให้เรียบร้อยค่ะ มีระเบียงส่วนตัวค่ะ ระเบียงจะค่อนข้างกว้างกว่าทุกห้องนะคะ ของโซนนี้ ขออนุญาตไม่ได้เดินออกไปนะคะ พอดีฝนตกเนาะ เนี่ยค่ะวิวสวยมากค่ะ และตรงนี้นะคะที่สำคัญค่ะ อยู่ใจกลางเมืองจริงค่ะ แต่ว่ามองเห็นดอยด้วยนะคะ คุณผู้ชม ไหมแพรก็พาคุณผู้ชมค่ะ ชมครบจบทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คุณผู้ชมขอทวนฟังก์ชันบ้านหลังนี้ให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวพูลวิลล่านะคะ type สองชั้นค่ะ การออกแบบตกแต่งสไตล์เป็นโมเดิร์นทันสมัยนะคะ รองรับทุกเพศทุกวัยเหมาะกับทุก generation เลยนะคะ type นี้นะคะเขาฟังก์ชันของบ้าน สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำนะคะ สองครัวค่ะ สองโรงจอดรถนะคะ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องแม่บ้านนะคะ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ เนื้อที่นะคะ เนื้อที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ราคาค่ะอยู่ที่ สิบหกล้านห้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ แล้วยังไม่หมดค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เขามาพร้อมกับฟังก์ชันติดโซลาร์เซลล์นะคะ สิบ กิโลวัตต์มาให้นะคะ ตอกเสาเข็มลึกถึง เจ็ด เมตรค่ะ กำแพงตัวบ้านเนี่ยค่ะทำเป็น double wall แล้วก็ติดวอลเปเปอร์มาให้ด้วยทั้งหลังค่ะ ติดแอร์นะคะมาให้ทั้งหลังทุกห้องนะคะ พร้อมห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ติดกล้อง ซี ซี ที วี ค่ะ ให้รอบบ้านมีทั้งหมด หก ตัวนะคะ ประตูรั้วค่ะ เป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัตินะคะ สปริงเกอร์ติดมาให้รอบบ้านดูแลสวนได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ เอ่อ ดูแลสวนได้อย่างง่ายเลยนะคะ แล้วก็ประตูบ้านค่ะ เราเป็นประตู digital door lock รวมถึงประตูห้องนอนทุกห้องเป็นประตู digital door lock มาให้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากมาชมบ้านจริงนะคะ ว่าบ้านจริงเนี่ยสวยเหมือนที่ไหมแพรบอกหรือเปล่านะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือคลิกเข้ามาที่ช่องทางติดต่อในคลิปนี้เดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ไหมแพรและทีมงานนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แต่ก่อนจะลากันไปค่ะ ไหมแพรฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Kumuang ของเรานะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดแจ้งเตือน กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอสังหาริมทรัพย์สวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ วันนี้ไหมแพรและทีมงาน Kumuang ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ